สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทองคำยังคงสดใสนะคะ เดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า เมื่อวานนี้ช่วงกลางวันเห็นราคาทองคำขึ้นไปสูงสุดนะคะที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์ แต่ว่าปิดตลาดเมื่อคืนนี้ก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ลดการบวกลง ปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงินนะคะ ปิดที่ ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ ลดลงไป สิบเก้า เซนต์นะคะ ประเด็นที่เป็น ปัจจัยบวกสำหรับราคาทองคำก็คงสถานการณ์ในซีเรียนะคะ ที่ตอนนี้ตลาดก็จับตามองนะคะ ว่าประธานาธิบดีโอบามาของสหรัฐอเมริกาจะมีการสั่งการให้โจมตีซีเรียหรือเปล่านะคะ ก็คิดว่ายังเป็นปัจจัยหนุนอยู่นะคะ แล้วก็ ในส่วนของแรงเทขายทำกำไรในทองคำก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำเนี่ยถูกแรงเทขายออกมานะคะ เมื่อคืนนี้สหรัฐอเมริกาประกาศตัวเลขนะคะ ยอดทำสัญญาซื้อบ้านที่รอปิดการขายนะคะ เดือนกรกฎาคมออกมาไม่สู้ดีมากนะคะ ลดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถ้าเกิดเทียบกับที่ตลาดประมาณการว่าก็จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็คิดว่าไม่ค่อยมีผลมากนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงจากแรงเทขายทำกำไรในทองคำที่กดดันนะคะ กับทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นนะคะ ส่วนคืนนี้นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่จะประกาศออกมามีสองตัวนะคะ ค่อนข้างจะ สำคัญนะคะ ที่ประกาศออกมาทุกวันพฤหัสก็คือจะเป็นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ ครั้งนี้มองว่าน่าจะออกมาดีนะคะ ลดลง หกพัน รายเหลือ สามแสนสามหมื่น รายนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ จี ดี พี ไตรมาสสอง ซึ่งเป็นการประมาณการครั้งที่สองนะคะ มองว่าน่าจะขยายตัวดีขึ้นนะคะ เป็น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับที่ประมาณการครั้งแรกนะคะ ขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐถ้าคืนนี้ออกมา ในแนวที่ค่อนข้างจะดีอย่างนี้นะคะ เป็นไปได้ค่าเงินดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ทิศทางราคาทองคำมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงได้นะคะ หลังจากที่นะคะในส่วนของราคาทองคำตลาดโลกนะคะ ขึ้นไปตรง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์นะคะ เราก็มีแรงเทขายหลุด หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ลงมานะคะ ก็มีแนวโน้มที่อ่อนตัวลงได้ต่อนะคะ แล้วก็อย่าต่ำกว่าแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์นะคะ ต่ำกว่าเมื่อไหร่อาจจะไปเห็นตรง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ แต่เชื่อว่าตรงจุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์อาจจะเป็นจุดที่ดีดกลับสำหรับราคาทองคำนะคะ ส่วนแนวต้านของวันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ประเด็นค่าเงินบาทที่ตอนนี้อ่อนค่าลงนะคะ ค่อนข้างจะมากนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ แนวโน้มต้องบอกว่ามีแนวโน้มที่ยังอ่อนค่าลงนะคะ วันนี้นะคะทางฟิลิปปินส์เนี่ยจะประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองนะคะ หลังจากที่ของไทยประกาศไปช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าเกิดฟิลิปปินส์ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองออกมาไม่ดีนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันจะกดดันให้ค่าเงินในภูมิภาคเอเชียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะไทยนะคะฟิลิปปินส์นะคะอาจจะอ่อนค่าลงได้ต่อนะคะ ในส่วนตรงนี้ถามว่าก็คงส่งผลบวกกับทองแท่งแล้วก็ราคาโกลด์ฟิวเจอร์ได้อยู่นะคะ แต่ว่าทองตลาดโลกระวังนิดหนึ่งนะคะอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะ แนวโน้มราคาทองตลาดโลกมองว่าอาจจะมีการปรับฐานลงนะคะ ส่วนหนึ่งทางด้านเทคนิคอีกส่วนหนึ่งก็คงมาจากนะคะ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในคืนนี้ถ้าออกมาค่อนข้างจะดีสำหรับสหรัฐอเมริกาก็คงกดดันกับทิศทางราคาทองตลาดโลกนะคะว่า ใครที่ถือครองซ้าซื้ออยู่แล้วยังไม่ได้ปิดนะคะ ดูที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ในวันนี้ ถ้าขึ้นไปถึงตรงนั้นก็น่าจะปิดทำกำไรระยะสั้นนะคะ ส่วนการเข้าซื้อครั้งใหม่นะคะ ให้ไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ แล้วก็อีกแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ จุด cut loss ให้ไว้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะคะ หลุด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ เมื่อไหร่ก็คงต้องปิดฝั่งซื้อทิ้งนะคะ ส่วน Silver Future นะคะ ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ก็เป็นจุดที่แนะนำเปิดมาซื้อนะคะ จุด cut loss ยี่สิบสาม ดอลลาร์ ห้าสิบ เซนต์ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ยังคง ปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่สี่นะคะ ก็เคลื่อนไหวสวนทางกับทิศทางราคาทองคำพอสมควรนะคะ สถานการณ์ในซีเรียเนี่ยเป็นปัจจัยบวกสำหรับทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ว่าก็จะเป็นปัจจัยลบนะคะ อย่างสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นก็ตลาดหุ้นทั่วโลกก็ยังคง ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้นะคะตลาดหุ้นไทยเมื่อวาน ช่วงระหว่างวันอาจจะเห็นมีการ ดีดตัวขึ้นมาบ้างนะคะ ส่วนหนึ่งก็คงมองว่า นะคะปรับตัวลงมาค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกสำหรับหุ้นหลายตัวนะคะ แต่ว่าในที่สุดก็ปิดตลาดในแดนลบอีกนะคะ เมื่อวานนี้ต่างชาติขายเยอะนะคะ ขายต่อเนื่อง เราก็ขายเยอะมาก เมื่อวานขาย สามพัน ล้านบาทนะคะ สถาบันก็ขายเยอะนะคะ ขายสุทธิออกมา สอง พันแปดร้อย ล้านบาท ถ้าดูในตลาด ที เฟกซ์ นะคะสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ต่างชาติแล้วก็นักลงทุนสถาบัน ก็ขายสุทธินะคะในตลาด ที เฟกซ์ ด้วยเหมือนกันนะคะ สถาบันขายออกมานะคะ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ สัญญา ต่างประเทศขายออกมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ สัญญานะคะเพราะฉะนั้น แนวโน้มของ ตลาดหุ้นนะคะในสายตาของนักลงทุนสถาบันแล้วก็ต่างชาติมองว่า ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาจจะ เปิดเล่นฝั่งขายในตลาด ที เฟกซ์ ด้วยนะคะ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะเดือนกันยายนนะคะปรับตัวขึ้นเข้าใกล้แนวต้าน แปดร้อยแปดสิบห้า จุดเมื่อวานนี้นะคะแต่ในที่สุดก็มีแรงเทขายกลับออกมานะคะวันนี้ pattern อาจจะคล้ายๆกันนะคะ น่าจะมีการดีดตัวขึ้นมานะคะแต่ว่ายัง เน้นเล่นฝั่งขายนะคะวันนี้มีลุ้นเหมือนกันว่าตลาดหุ้นอาจจะปิดในแดนบวกได้นะคะ เน้นเล่นลักษณะ trading ก็จะค่อนข้างจะปลอดภัยนะคะวันนี้ดีดตัวขึ้นเข้าใกล้ แปดร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะเปิดเล่นฝั่งขายนะคะจุด cut loss ฝั่งขายให้ไว้ แปดร้อยเก้าสิบห้า จุดนะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ